สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู ผัดวุ้นเส้นเจ มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเลี่ยนค่ะ เนื่องจากเจนะคะ ไม่สามารถทานกระเทียมได้ เราเลยจะใช้เห็ดหอมนะคะ ผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ ผักที่พี่ดาใช้ในการผัดวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกะหล่ำปีแครอทข้าวโพดอ่อนนะคะ เห็ดหูหนูดำแล้วก็เห็ดหอมค่ะ ดังนั้นนะคะพี่ดาจะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปผัดพร้อมกับเห็ดหอมเลยนะคะ เพราะว่า ข้าวโพดอ่อนนะคะ เขาจะสุกยากกว่าผักชนิดอื่นค่ะ เห็ดหอมนะคะ ก็จะส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ พี่ดาก็จะใส่กะหล่ำปี ผัดกะหล่ำปีค่ะ สังเกตดูนะคะกะหล่ำปีของเราเขาก็จะเริ่มสลดแล้วเนาะก็คือเขาเริ่มสุกค่ะ และเนื่องจากเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูเจ ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไป ฟองเต้าหู้นะคะ สุกง่ายค่ะ แล้วพี่ดาก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผัดนะคะ ให้วุ้นเส้นเข้ากันกับผักชนิดอื่นก่อนค่ะ วุ้นเส้นนะคะ ถ้าเราใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ ก็ไม่ต้องแช่น้ำเนาะ แค่เอาไปล้างน้ำสัก หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ แล้วก็เอามาผัดได้เลย ปรุงรสชาตินะคะ ใส่ซอสเห็ดหอมค่ะ พี่ดาจะใส่เยอะนิดนึง เพราะว่าทำเยอะค่ะ นี่ครึ่งกิโลเลยนะคะ รวมผักรวมอะไรแล้วก็เป็นกิโลเลยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เน้นเป็นสูตรเจเนาะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันสักเล็กน้อยค่ะ อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวดำเกินไป น้ำตาลทราย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รสชาติได้ที่นะคะ ใส่เห็ดหูหนูดำ ผักขึ้นช่ายและแครอทลงไปค่ะ ผักทั้งสามอย่างนี้นะคะ เป็นผักที่สุกง่ายค่ะ เราจะใช้เวลาผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ เห็นไหมคะ สีสันมาแล้ว ผัดวุ้นเส้นเจของเราก็จะเริ่มสวยแล้วค่ะ เพราะว่าจะมีสีครบเนาะ ผัดทุกอย่างนะคะให้เข้ากันดีแล้วเราก็มั่นใจนะคะว่าผักทั้งหมดสุกดีแล้ว ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ